เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงโอ้โหขับรถได้ขับรถได้เย่
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเออดื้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 อเฮ้ยมีใครขี่มา
เย่เย่ เฮ้ยมีเพื่อนขี่ม้าเหรอโอ้บ้านหลังใหญ่มาก
ของใครเนี่ย
โอ้ my god นี่นี่บ้านพี่ฝนเอง
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Seaboard City
ซีบอร์ดซิตี้
พี่เอกดีนะที่ว่าเราเข้ามาในร่มพอดีอะดูดีฝนตกอะ
เออโผล่มาก็ฝนตกเลย แล้วทำไมเขาแขวนโคมตรุษจีนอยู่อะเลยมาแล้วนี่
โอ้แต่ว่าตอนนี้ฝนตกอะเราจะออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ย ถ้าเราออกไปมันจะเปียกไหมอะ
อืม มันก็น่าจะเปียกนะ
<laughs> งั้นเราออกไปดีกว่านะ ยอมเปียกดีกว่านะ เราไปดูในแบบนี้กันดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรแบบเท่ๆให้เราดูบ้างนะพี่เอกพี่เอกดูนู่น ออโต้ เห็นไหมออโต้อยู่ข้างบนน่ะ
ไหน นี่อีโย
ดูดิโอ้โหตกลงมาแล้ว
เนี่ย อีโยพี่ฝนอยู่เนี่ย
อีโยเหรอ สวัสดีอีโยด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
อ้าว สวัสดีครับมนุษย์โคก
น้ำชาก็มา นี่พี่เอกมาดูนี่เรา นี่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 
อะไรอ่ะ
bicycle นี่เขาให้เราฟรีใช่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 ลองขี่ดูไหม
จักรยานเท่ดีเนาะ เฮ้ยให้ฟรีเลยจริงเปล่า
ขี่ดูไหม
เฮ้ย โอ้ยแตงไลท์
<laughs> โอเค
โอเค เฮ้ย มาอีกแล้ว
เอ๊ะ
แนวจักรยาน <laughs>
<laughs>
เออ ดีเนาะ เฮ้ย มีจักรยานให้ฟรีด้วยอ่ะโอ
เท่เลยเออเห็นไหมอ้ยากเท่เลยดูดิโอ้โห
แล้วเราจะไปไหนกันนี่
เออ เราไปเที่ยวหา หาของกินแถวนี้ดูไหมวันนี้เรายังไม่ได้หาอะไรกินเลยอ่ะพี่เอก
แป บ ไหนอ่ะ
ไปไหมไปไหมไม่รู้ดิ ไปดูก่อน ไปดูก่อนดูรอบๆแมปก่อนดีก้ว่า
วู
ที่นี่น่าจะเป็น park นะพี่เอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชน
เออ น่าจะเป็น park นะ เฮ้ย มี Ocean Park
เอ้ย ตรง นี้มันเป็น Ocean Park พี่ฝน
เออ มี Ocean Park เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูเลยไหมหรือไง
เราเพิ่งออกมาจาก Ocean Park ป่ะ
เอาเหรอ <laughs> จริงเหรอ
เอ้ย ตรงนี้มีนี่ด้วยธนาคารน่ะ
อ๋อ มีธนาคารอยู่ตรงนี้เหรอ
เออ ธนาคาร
เข้าได้ไหมไม่น่าจะมีนะ
ไม่รู้ดิ
เพราะว่าตอนนี้ธนาคารน่าจะปิดอะเอาแล้วเข้ามาแล้วเหรอ
เออไม่ขี่เข้ามาได้ด้วยเฮ้ยมีเงินด้วยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีตังวะเดี๋ยว
เฮ้ย เบรกเก็บเงินมาได้ด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ย ได้เงินเฉยเลย
เหรอ เออ โอเค โอเค โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย employee only เดี๋ยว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 
เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม
เฮ้ย พี่เอกเป็นพนักงาน <laughs> เฮ้ย
เอ้า
มีทองด้วย
เอามีทองด้วยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บทองได้ไหม เก็บทองได้ไหม
อะไร banker โอ้ นี่เราเอาเอาเอาเงินไปตีได้ด้วยเหรอ
จริงเหรอ
นี่เอาเงินตบหน้านี่เอาเงินตบ
เอาเงินไปฟาดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอาเงินฟาดหัว
เออ นี่พี่ฝนได้เป็นปึ้งเลยพี่เอกได้ใบเดียวเหรอ
ได้ใบเดียวอ่ะ
พี่ฝนได้เป็นปึ้งเลยนี่นี่เดี๋ยวนับโชว์เดี๋ยวนับ
นี่นี่ฟาดหัวแหมมีนับโชว์ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเอาใหม่ ปึ๊บ
นับโชว์
เฮ้ยทำไมได้อันเดียวอ่ะ
พี่ฝนได้เป็นปึ้งเลยพี่เอกนี่
ทำไมได้อันเดียว
เดี๋ยวนับโชว์ก่อนนะ
เฮ้ยเลขสองนี่คืออะไรอ่ะ
เออหนึ่งพัน สองพัน สามพัน โอ้โหพี่เอกนับไม่ถ้วน
เฮ้ยพี่เอกมี iPhone ด้วยอ่ะ
เออ พี่ฝนก็มี iPhone เหมือนกันนี่เห็นไหมโอ้โห ดูดิ เอาไปพี่เอกไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกข้างนอกกันดีกว่า อ้าวน้องเขาไม่ได้เอารถจักรยานมาดิ
เอาเหรอนี่จะตามทันเหรอ
เฮ้ยแล้วพี่เอกกลายเป็นชุดดำไปแล้วอ่ะว้า
พี่เอกอยากจะบอกว่าพี่ฝนมีกุญแจบ้านด้วยอ่ะ
แจบ้านไหนอะ
เออไม่รู้เหมือนกันกุญแจบ้านที่ไหนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าบ้านแล้วกันนะเดี๋ยวเรา มองดูแถวๆนี้ดูก่อนว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง
เฮ้ยตรงนี้มีซิตี้มอลล์ด้วย
อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ซิตี้มอลเหรอ
นี่นี่อยู่นี่ซิตี้มอลล์ ใช่
ไหนไหนไหนเข้าไปดูดิ
เฮ้ยเขาขาย iPad อ่ะโอ้นี่นี่เอ้ย
โหขาย iPad ขายโน้ตบุ๊กเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ iPad เป็น Roblox Blue
อ๋อ Roblox Blue เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปด้วยเอาไปด้วยนี่
เอ้ยเรามีเรามี Roblox ด้วยนี่ <laughs> นั่งทำงานเฉย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอาอะไรมาได้เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแชทกับเพื่อนก่อนแชทกับเพื่อนก่อนเฮ้ยเดี๋ยวแชทหาเพื่อนก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขาย Roblox โบนะ Roblox Roblox Blue ไงเราสามารถมาซื้อของตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ ของฟรีมีในโลก โอเคไหม
เฮ้ยนี่นี่มัน map อะไรเนี่ยพี่ฝน
<laughs> ปาพี่เอกเร็ว ไปดูข้างหน้าต่อดีกว่า
เอ้ยทำไมน้องเขาปั่นช้าจัง เนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มนุษย์โค้กเราปั่นรถช้ามากเลยอ่ะ
มนุษย์โคกปั่นช้าเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ขายทีวีเหรอ
อันนี้ที่ซักผ้าทีวีเลย
ไหนตรงไหน
ใช่ไหมลอนดี้นี่ไง
เออใช่ laundry ซักผ้า โอ้
ว้าบ
นี่ไง map ที่เราไปเล่นมาใช่ไหม
ใช่ไหมถ้าเราเข้าไปไซเคิลอ๋อสั่งให้ปั่นเหรอ
เออใช่ เออใช่ ใช่ โอเค
อ๋อ Open the door เปิด ปั๊บอ้าว E E อ้าวอ้าวอ้าวกดอ้าวพี่เอกกด
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะใส่ E อ่ะ โอเคกด E open แล้ว
มั่วไปแล้ว
อ่า เปิด แล้วก็เอาผ้าไปซัก เออโอเค ได้ได้ได้
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเราเรา take อันนี้ได้
<laughs> ฮะ
อะไรอะเป่าเอ็มวอตเหรอ
ใช่ใช่เป่าเอ็มวอต ใช่ แล้วก็ เอาไปซักได้ไง โอเคพี่เอกอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อดีกว่า
พี่เอกว่าออกกันดีกว่า ดูมึนๆเนาะ ทางซ้ายอะไรอะปรามทีคืออะไรอะ
โอ้ มีโรงพยาบาลด้วยอ่ะเพื่อน
เฮ้ยนี่มันเป็นไนท์คลับอะใช่ไหมปรามทีเนี่ยใช่ไหม
ไหน เนี่ยเหรอ ไม่รู้ดิ ลองเข้าไปดูดิ
เออ
เฮ้ยเข้ามาได้
ขี่ นี่เราใจคอเลยจะขี่เข้ามาเลยเหรอโอ
เข้ามาได้ เออ
้
เข้ามาได้เฉยเลยอ่ะ ดูดิ เออ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ น่ารัก
เฮ้ยพี่เอกถือกุญแจบ้านอยู่อะ
น่ารักมาก ใช่ พี่ฝนก็ถือกุญแจบ้าน พี่ฝน พี่เอก พี่ฝนกับพี่เอกกลับบ้านได้แล้วนะ ตอนนี้แม่เรียกแล้วอ่ะ จริงเหรอจอร์จแต่ว่าเรายังทัวร์ไม่ถึงไหนเลยนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันขอทัวร์ก่อนดีกว่า พี่เอก พี่เอกดูในกระเป๋าพวกเราดิ
กระเป๋าไหนอะ
เนี่ยกระเป๋าอ่ะ กระเป๋ามีของด้วยนะ
กระเป๋าไหน
เนี่ยตรงขวามือมีของด้วย เราสามารถสามารถเปลี่ยนของได้เปล่า
อ๋อ
เฮ้ยพี่เอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝน พี่ฝนมีรถ
เป็นเบบี้เหรออ๋อ
<laughs> ทำไงเนี่ย อันไหนเนี่ยงง
เฮ้ยเท่เท่เท่
อันไหนเนี่ยพี่เอก อันไหนนะ พี่ฝนงงไปแล้ว อ๋อเสื้อผ้าใช่ไหม
อันนี้อ่ะนี่เสื้อผ้าแล้วก็เด็กใช่ไหม
เสื้อผ้า แล้วก็กลายเป็นเด็ก เป็น teen เป็น baby เย่
นี่ไง mini car สปารถออกมาได้แล้ว
เย่ เย่ เย่
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง โอ้โห ขับรถได้ขับรถได้
เฮ้ยเพื่อน
เย่
เฮ้ยเออดื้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 อ
เย่เย่
<laughs> เฮ้ยมีใครขี่มา
เฮ้ยมีเพื่อนขี่ม้าเหรอ
โอ้มี hoverboard ด้วยอ่ะโอ
โหอย่างเท่เลยอ่ะโอ้
้ เท่เลยอ้าวอย่าบังเราสิ
โอเคพี่เอกเฮ้ยตรงนี้มันอะไรอ่ะสถานรับเลี้ยงเด็กเหรอ
เฮ้ยตรงนี้แบบมีไอ้นี่ด้วยนะ มีให้ขึ้นด้วยอ่ะ
นี่ไงมาดูนี่เราเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กอ่ะน่าจะใช่นะเฮ้ยเราประตูข้างหน้าอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเขามีสวนสนุกให้เราเล่นนะเนี่ย
ประตูหน้าอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเลาะเข้าไปดูก่อน
เข้าทางนี้ได้ด้วยเหรอ
เข้าได้
พี่ฝนพาไปไหนเนี่ย
นี่เข้าประตูหน้านี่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 
ตรงเนี้ยเหรอ
เออประตูนี้แหละเร็ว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 
นั่น daycare นี่ไง
เออ daycare daycare เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อน้
โอ กด E ด้วยนะพิมพ์พิมพ์
โต เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเราต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ก่อนด้วย
เอาทำอะไรไม่ได้อีก
<laughs> เราต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ก่อน
เฮ้ยพี่ฝนมีมีน้องๆอยู่นี้เต็มเลยอ่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนติด
อยู่ตรงไหน
<laughs> พี่ฝนติดติดอยู่ตรงเนี้ยพี่เอกวันนี้เราเดี๋ยวพี่ฝนพาไปที่บ้านดีกว่า
โอ้
ไปไหม
เปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นทีนดีกว่านี่
ไปบ้านพี่ฝนไหม ไปบ้านดีกว่าไป home ดีกว่า teleport ไปเลย
ไปไหนอ่ะ ไปได้ด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยตรง teleport เราสามารถไปที่บ้านได้
แล้วไอ้ teleport นี่มันอยู่ตรงไหนแล้วมันต้องจิ้มที่กุญแจปะ
ก็น่าจะต้องจิ้มที่กุญแจนะ
อ้าวแล้วพี่ฝนไปยังไงอ่ะ
นี่ไง จองใช่ไหม
เอ้ากดตรงไหนเนี่ย
แน่ได้บ้านแล้ว
เอากดตัวไหนเนี่ยกดกุญแจเนี่ยเหรอ
กดที่ home ใช่แล้วเราก็เลือก
อ๋อ
เลือกบ้านเราสามารถเลือกบ้านได้ด้วยนะเนี่ยดูดิโอ้โหมีหลายหลังเลยอะอุ้ยเอาหลังไหนดีอะ
ไหนอ่ะ อ้าว teleport มาก่อนอ้าว teleport มาแล้ว
เอาหลังไหนดีเฮ้ยเอาหลังไหนนี่เอาหลังนี้ดีกว่า
อ้าวแล้วพี่เอก พี่เอกต้องเข้าหลังไหนอ่ะ
มาแล้วโอ้โหบ้านหลังใหญ่มาก
ของใครเนี่ย
โอ้ my god นี่นี่บ้านพี่ฝนเองมานี่เร็ว
อ้าวแล้วบ้านพี่เอกทำไงอ่ะ
บ้านพี่เอกทำไงอะพี่เอกเลือกบ้านยังอะ
เลือกตรงไหนอ่ะ
เลือกที่ home อะเออแล้วพี่เอกก็ teleport พื้นที่ที่ว่างๆก่อน
เอา home อ้าวไปพื้นที่ว่างๆว่างๆอ่ะว่างๆอ่ะ
เออไปพื้นที่ว่างๆเลยพี่เอก ใช่อันนั้นแหละแล้วพี่เอกก็ take เลยนั่นแหละ
teleport มาปุ๊บ อ่ะแล้วพี่เอกก็เคมเลยนะกด E เคมปั๊บ
take เลย ใช่เคมเลยเคมเลยนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็เลือกบ้านเลยหลังให้ญ่เปล่า
โอ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนเนี่ยแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนั่นไงฝั่งตรงข้าม
เดินขึ้นไม่ไหวอ่ะเอาบ้านชั้นเดียวดีกว่า
เร็วมาเร็วพี่เอกเร็วเดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านพี่ฝนด้วย
ไม่เอาพี่เอกเอาบ้านที่มันไม่เหมือนเพื่อนนี่ปุ๊บแอ
เร็วเร็วเอ อ
เป็นไงบ้านพี่เอก
นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่บ้านพี่เอกใช่ไหม
เป็นไง เออมีแต่คนเอาตึกไง
โอ้โห ดูดิ โอ้ดูดิโอ้โหเข้าทางไหนในประตูบ้าน <laughs> อยู่ไหนในประตูบ้าน
เออ ทำไมประตูบ้านมันอยู่ฝั่งนี้อะ หาอยู่หาอยู่
หาอยู่เหรอ
เออ
ประตูบ้านอยู่ไหนเนี่ยพี่เอก
นี่มีมีให้แช่น้ำด้วยนะเนี่ยกด E นี่เลยเอาน้ำออกสิ
เดี๋ยวสกูตเตอร์ดีกว่า
<laughs> เพื่อนลงมาแช่พี่เอกกดเอาน้ำออกเลยนี่เอ้ยใครเข็นรถไอติมมาอ๋อไม่ใช่รถน้อง
เฮ้ยพี่ฝนเอาสกูตเตอร์มาเห็นไหม
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ คนนี้คือใครทำไมตัวดำๆ
โอ้ไปเยี่ยมบ้านพี่เอกก่อนเดี๋ยวเยี่ยมบ้านพี่เอกมีอะไรกินบ้างเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวพี่เอกเปิดเพลงให้ฟัง
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
โอ้เปิดไม่ได้เสียตังค์
มีอะไรกินบ้าง
หาอยู่หาอยู่
ในตู้เนี่ยมีอะไรกินบ้างโอ้โหมีแต่น้ำเปล่า
open ก่อน open มี น้ำเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านจนแท้
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ฮะ โอ้
ล็อกซ้าย security ได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยมีเล่นพูด้วยพูพูพูมาแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาม้าขึ้นมาเฉย
นี่เราสามารถเล่นพูได้ด้วยอ้าว
เล่นพูได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้อ้าวเพื่อนเพื่อนเอาม้ามาดึงพี่เอกขึ้นม้าไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหนี่ห้องนอนเหรอ
ใครอะเอาป้วนเหรอ
โอ้นี่ห้องนอนเหรอพี่เอกโอ้พี่แกะพี่เอกมีจอยเกมเล่นคันอันเบลอเลย
ป้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเอาเอาไม้วางก่อน
รีโมททีวีอ๋อรีโมททีวีนี่เปิดไม่ได้
อ่าเอาไม้วาง อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในห้องนอนแล้ว
อ้าวห้องนอนมีเอ้ยมีห้องนอนลูกห้องนอนลูกด้วยห้องนอนเด็กอ่ะ
ไหนอะ
อ๋อแสดงว่าเราต้องไปขโมยเด็ก <laughs> ไม่ใช่
ขโมยเด็กอะไร
<laughs> เราต้องไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กใช่ไหมแล้วก็ไปเอาเด็กกลับมา
อ๋อใช่ใช่แล้วก็ไปเอาเด็กกลับมาพี่เอกพา
อ๋อ
พี่ฝนจะพาไปดูห้องนอนบ้านพี่ฝนบ้างเร็วพาไปดูบ้านพี่ฝนบ้างนี่มาทัวร์บ้านพี่ฝนบ้างเนี่ยทัวร์แต่บ้านพี่เอกอย่างเดียวเลย
นี่ มีรีโมท ไหนอะไปดิ
มาเร็วๆดิออกมาออกมามาเร็วๆไปบ้านพี่ฝนเร็วเดี๋ยวพี่ฝนเอาสเก็ตบอร์ดก่อนดีกว่า
ไหนสเก็ตบอร์ด
เอาอันนี้ดีกว่าสกูตเตอร์
เฮ้ยมีสกูตเตอร์ด้วยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยใครเอารถลงมาทับ
รถ
<laughs> ใครใครเอารถลงมาทับเนี่ยเอารถตู้มาลักเด็ก
มาเร็ว มาเร็ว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 
โอ้
นี่
ไปไหนแล้วไม่รู้
บ้านพี่ฝนอยู่นี่
พี่เอกโดนรถตู้ลักพาตัวอยู่เดี๋ยวก่อน
นี่ นี่บ้านพี่ฝนแบบแบบนี้เลยหลังใหญ่เห็นไหมนี่หลังใหญ่เห็นไหมมาเร็วๆเข้าบ้านเข้าบ้านทุกคน
โอ
มา
้
โอโถงโอโถงหลังใหญ่โอโถง
เอ้ยอย่าถอยจอดบ่อยตกใจ
หลังใหญ่โอโถงมาเข้าบ้านเข้าบ้าน
อ้าว โถเป็นกระจก
มาเร็วมาเร็วเข้าบ้านเร็วทุกคน
อ้าวนี่ก็กระจก
มาเร็วทุกคนเข้าบ้านเร็ว
เข้าได้แล้ว
บ้านเราเองบ้านเราเองตามสบายตามสบาย
เพียกว่าเปลี่ยนเป็นตัวเล็กๆดีกว่า
<laughs> มาเร็วตามสบายทุกคน
เอ่อนี่นี่นี่อ่าเป็นเป็นเบบี้นะ
นี่บ้านพี่ฝนเองนี่ นี่บ้านพี่ฝนเองเนี่ยเดี๋ยวแม่เขาก็เอาข้าวมาให้พี่ฝนกินแล้วนั่งเฉยๆเนี่ย <laughs> นี่ไงนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้รอเลยนั่งรอ
ไหนอะ อ้าว คิว <laughs> อ้าวกินซะ
นั่งรอ
อ้าวอ้าวกินกินเพียกเอานมมาให้ละ
กินแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวกินแล้วนะตูดตูดตูด
เดี๋ยวพี่พี่เอกกับป้อนพี่ฝนทำไมมากินซะเอง <laughs> กินเองเฉย
ตูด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 เอากินเร็วเร็วเร็ว
อ๋อพี่เอกว่า
ตูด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 
พี่เอกต้องเปลี่ยนตัวกันไงต้องเป็นู
ต ด
นี่เป็นวัยรุ่นเลยนี่เป็นวัยรุ่นนะ
ยังกินนมอยู่
เดี๋ยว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 ออกก่อน อ้าวให้นมให้นมเอาป้อนอ่าป้อนโอ้
อ่ะป้อนแล้วนะโอ โอ้
้มองไม่เห็นอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ฝนพี่ฝนจอร์จกินบ้างจอร์จขอกินนมบ้างจอร์จหิวนม
ได้นมแล้วอ่ะ เอา เอาคิวคิวป้อน
เอ อแม่เห็นไหม
ป้อนป้อนนี่ใครอ่ะหัวไดโนเสาร์เอานมไปกินไป เอากินไม่ได้
เอ้านี่ไงเอ้านี่น้องพี่ฝนมาจากไหนเนี่ย
เอาน้องพี่ฝนเพิ่งมาเหรอ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
น้องพี่ฝนเพิ่งมาเฉยเลย โอเค
เปิดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวเปิดตู้เย็นหน่อยเปิดตู้เย็นหน่อย นี่นี่พี่ฝนมีน้ำผลไม้กินเห็นไหม
ไหน
บ้านพี่ฝนเนี่ยรวยเห็นไหมดูดิ
ไหนน้ำผลไม้
นี่ไงเห็นไหม
โอ้
<laughs> กินก่อนกินก่อน ทุกคนเลี้ยงเลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฝนเลี้ยงเอง
ข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย
พี่ฝนเลี้ยงเอง ข้างบนน่ะเหรอ ก็มีห้องนอนส่วนตัวไงพี่เอกอย่าขึ้นไปเล่นนะพี่ฝนไม่ชอบ ลงมา
ไหน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวพี่เอกขอรื้อห้องก่อน
อ่ะเรามาดูมาดูห้องนอนส่วนตัวพี่ฝนนี่นี่เห็นไหม
เฮ้ยมันมีสองห้องนอนมีสองสองชั้นอ่ะบนล่างอ่ะ
นี่ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมนี่พี่ฝนมีรถของเล่นส่วนตัวด้วยเห็นเปล่า นี่รถของเล่นส่วนตัวเห็นไหม
อยู่ไหนเนี่ย
คันใหญ่เห็นไหมอยู่ในรถนี่ไง
เอ้าเหรอ
ใช่อยู่ในรถนี่ไง
เฮ้ย ขโมยขโมยขโมยไม่ได้อ่ะพี่เอกต้อง
ขโมยอะไรไม่ได้รถส่วนตัว
พี่เอกต้องเป็นเด็กก่อนเป็นเด็กเป็นเด็กอ่า
เฮ้ยมันรถส่วนตัวพี่ฝนอย่า
ไม่เป็นไร
พี่เอกอย่า
รถของท่านคือรถของเรา
โถเอ้ยมามาพามาดูบ้าน
เฮ้ยเท่ดีอ่ะแหม
นี่นี่ห้องนอนเห็นไหมห้องนอนพี่ฝนบางวันพี่ฝนก็ขึ้นไปนอนบนชั้นสองบางทีจอร์จมันก็ขึ้นไปนอนบนชั้นสองเหมือนกันเนี่ยแยกกันไป
เออเท่ ว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืมแยกกันไปแยกกันมาบางทีมันก็ลงมานอนข้างล่างบางทีมันกลัวความความสูงไงจอร์จอะพี่ฝนเนี่ยเราก็ไปบอกเขาทำไมอะว่าจอร์จกลัวความสูงโถเอ้ยแกเอ้ยเขารู้กันหมดแล้ว
อืม ไปกันดีฟ้า เอาเพื่อนหาย ไดโนเสาร์มาแล้วอุ้ยโอ้โหรถตกอ้าวปวน
ไปเราไปเที่ยวที่อื่นต่อกันดีกว่าพี่เอก
มันมีอะไรอีกเปล่าเนี่ย
พี่ฝนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีที่ไหนอะไรตรงไหนอะนะ
อยู่ไหนนี่
อยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลัง ไปเราไปเที่ยวข้างนอกต่อดีกว่าไป
อันนี้บ้านพี่เอกใช่ไหม
บ้านพี่เอกนี่ไงบ้านกระท่อมเนี่ย
อ๋อเราต้องเข้าเอ้ยมันมีโรงพยาบาลด้วย
ใช่มีโรงพยาบาลเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันดีกว่าไหมแล้วเราจะไปทำไมในโรงพยาบาลมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวสักหน่อย
เออ ไปดูไงเผื่อเป็นหวัดเนี่ยเราวิ่งตากฝนกันเนี่ย เฮ้ยทางนู้นมีนี่ด้วยมี
เออ
fire station ด้วยอะ
ลองไปดูกันดีกว่าไป ทางไหนอะ
ไปไหนก่อนนะโรงพยาบาลเหรอ
แวะโรงพยาบาลเหรอไม่อะไม่อยากเข้าโรงพยาบาลตอนเนี้ย
แวะโรงพยาบาลเอาไม่เข้าก็ไปทางนี้เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ไปไหนจะไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
เธอช่วยพวกเราด้วยฉันหลงทางช่วยฉันด้วยไม่รู้บ้านของฉันอยู่ตรงไหนเอ้าเราทำไงดีล่ะพี่เอกเราต้องพาเขาไปส่งบ้านไหมอะ
เออ
แม่จ๋าหนูหิวนม
ใช่เหรอ
เออทำไงดีอะ
โอ้นี่เจอคนหนึ่งแล้วอ่ะ
พาเขาไปส่งบ้านดีไหม
เจอหลายคนเลยอ่ะ
โอ้หลายคนเลยอะ
เอ้ยมีหลายคนเลยอ่ะ
โอ้ตายแล้วหาบ้านยังไม่เจอเหรอเนี่ยแย่เลยทำไงดีอะ
เออ เราเราไปตรงไหนได้อีกเนี่ย
เราต้องวนไปดูก่อนไงพี่เอก
ตรงนั้นเราไปมาแล้วใช่ป่ะพวกแบงค์เฮ้ยตรงนู้นเรายังไม่ได้ไปเลย
ใช่เราไปแบงค์มาแล้ว
Seaboard City Police เนี่ยเอ้ยข้างหน้ามีสวนสนุก
อุ้ยข้างหน้ามีสวนสนุกเย
อู้
้
เฮ้ยพี่ฝน
ฮะ อะไรเนี่ย
ประภาคารสีชมพูแป่นแหลน
อยู่ไหนเนี่ย
นี่มันไง
อ๋อโอ้โหมีชายหาดได้เลยอะ
โอ
อ้อยมีโอเชียน่า
้ เดี๋ยว Ocean Ocean Breeze เอามาทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ โอ้โห โอ้โหพี่เอกมีทะเล
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีแบบพิซซ่า snack ด้วยนะชวับฟับ
อุ้ย
สั่งพิซซ่าได้ด้วยเหรอ
ซื้อซื้อสั่งพิซซ่าได้สั่งพิซซ่าได้โอ้โห
อ้าว อ้าวอ้าว
สั่งพิซซ่าได้ไหม
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดเข้าไปดิ
เดี๋ยวออกมาจากตรงนี้ก่อนฮึบ
เฮ้ยได้แล้วได้พิซซ่า
เฮ้ยได้ไหมได้พิซซ่าไหม
ได้พิซซ่าบล็อก
เอ้ยได้พิซซ่ากินฟรีโอ้
เดี๋ยว
my god
มันใช้ไม่ได้อ่ะ
นี่ไงนี่ไง โอ้ย
ไหน
เอาไว้ฟาด
นี่
พิซซ่าไว้ฟาดอย่างเดียวเลย
ได้แล้วได้พิซซ่ามาแล้วกินนี่อันนั้นมันกล่องไง
กินไม่ได้ กินแล้วเหรอ อ๋อนี่มันกล่องเหรอ
เอาที่เป็นชิ้นมาดิ
อ๋อเอาที่เป็นชิ้นนะ
เฮ้ยอะไรอะ
โอเคเออได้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 อยู่
เดี๋ยว ทำไมเกิดอะไรขึ้น ทำไมป่วนมีครึ่งตัว
เอ้าเพื่อนหล่นลงไปเหรอ
เออ
โอ้ระหว่างที่รอเพื่อนกลับมาเราก็กินไปก่อนกันแล้วกัน
พี่เอกว่าเรามายืนตากฝนไม่ค่อยดีนะหาเก้าอี้นั่งกันดีกว่า
เออเดี๋ยวจะเป็นหวัด พี่เอกพี่ฝนอยากขึ้นไปเล่นที่สวนสนุกแล้วอะ
หรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเร็ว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 
ไหนไปแล้วเหรอ
เออมาสวนสนุกแล้วเนี่ย
โหรีบจริง
ดูดิดูดิ โอ้โห น่าสนุกมากอุ้ยมีม้าหมุนเลยอะของโปรดของชอบ
อันไหนม้าหมุน
ขี่ม้าหมุนก่อนนี่นี่ม้าหมุนเห็นไหม
เอาขึ้นไม่ได้อ่ะ
ม้าหมุนน่ะ
เขายังไม่เปิดเปล่า
อ๋อเขายังไม่เปิดใช้บริการหรอ
ตรงนี้มีอะไรอ่ะปลาเป้าเหรอปลาโป่งไม่ใช่ปลาโป่งปลาลูกบอล
ปาลูกบอลเหรอ
เออนี่ปลาเป้าแต่ปลาไม่ได้อ่ะ
โอ้แสดงว่าที่นี่เขายังไม่เปิดให้เราเล่นแน่ๆเลยอะ
อันนี้ก็ปิดอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
ทำไงดีอะ
Play Music ดิโอ้โหเสียตังค์
อันนี้อะไรอะอ๋ออันนี้อันนี้อะไรนะพี่เอกที่พี่ฝนกลัว
ชิงช้าสวรรค์
เออชิงช้าสวรรค์พี่ฝนกลัวมากเลยมันสูง
ขึ้นไม่ได้สักอัน
ขึ้นไม่ได้งั้นเราไปประภาคารกันดีกว่าไหม
จะไปประภาคารแล้วเหรอ
ใช่ไปประภาคารเถอะ
เราจะว่ายน้ำไปเหรอ
นี่มันมีสะพานข้ามไปนี่ไง เร็ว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  เร็ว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 
ทำไมเราไม่ขับรถกัน
เออใช่ทำไมเราไม่ขับรถกันไป บืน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 บื
เออทำไมเราขับรถไปก็เสร็จแล้วนะ
น บืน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 
นี่พี่เอกเอารถนี่มาเลยรถ
ตุ้มเฮ้ย
รถตำรวจรถตำรวจนะ
พี่เอกพี่ฝนไถหน้าลงไปในน้ำแล้ว
ไหนอะ
พี่ฝนอยู่ในน้ำ
อืนไปแล้วรถตำรวจแอ
โอ้โหจมแล้วอ่ะ จมแล้วอ่ะ
นอ่าอ่าอ่าติดติด
พี่ฝนจมน้ำเออเออ
เอา
เออขึ้นมาแล้ว
ฮึบ
ขึ้นมาแล้วทุกคน
อ๋อเห็นแล้วคนหัวชมพูชมพู
เดี๋ยวไปประภาคารก่อนนะ
accept call camp
ขึ้นไปได้เปล่าไม่รู้ว่า ฮึบ
เอ่อปลาทองปลาทองโทรหาพี่เอกอะ
ฮึบ ฮึบ
แล้วแล้วมันจะคุยยังไง
ฮึบ เฮ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่าวางสายก่อน
เข้าไม่ได้อ่ะพี่เอกประตูล็อก
อ้าวโหเราอุตส่าห์มาถึงนี่
เอ้ยประตูล็อกเหรอ โหเข้าไม่ได้อ่ะ
กดไม่ได้อะน่าเสียดายจังเลย
เออเข้าไม่ได้เฉยเลย
เออ
โอ้น่าเสียดายเฮ้ยเพื่อนเอาปืนมาจากไหน เพื่อนเอาปืนมาจากไหนกัน
ปลาทองโทรหาพี่เอกอะ
เอาเราไม่รับสายอ่ะ
พี่เอกรับสายแล้วแต่พี่เอกคุยไม่รู้เรื่องอันนี้คืออะไรอะ Birthday party มีจัด birthday party
เอาเพื่อนจัด birthday party เหรอ
เฮ้ยเราสามารถไป join party เขาได้ด้วย
อันไหนเนี่ยอันไหนเนี่ย
join party
อันไหนเนี่ยพี่เอกกดอันไหน
กดนี่มันมีเขียนว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่เอกกดตรงนี้ new เนี่ย new
อ๋ออันเนี้ยเหรอปาร์ตี้เนี่ยเหรอเพื่อนจัดปาร์ตี้อยู่เหรอ
เออ
แล้วเราจะไปอันไหนดีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเพื่อนจะหากันไม่เจอนะ
เออใช่ โอเค map นี้มันมากๆเลยอ่ะพี่เอกดูดิ
ปึ๊บ
เฮ้ยฝนหยุดตกเฉย
เฮ้ยฝนหยุดตกแล้วอ้าวพี่
เออฝนหยุดตกแล้ว
พี่เอกเข้าไปอยู่ในรถตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฝนมาอยู่ตรงรีสอร์ทเนี่ยบ้านสีชมพูเนี่ย
พี่เอกว่าเราเอารถคันเล็กเราวิ่งไปดีกว่า
โอ้อันนี้เขาขายทาโก้
แฟน
เขาขายของ โอเคเดี๋ยวพี่ฝนขอกินนี่ดีกว่าแฮมเบอร์เกอร์โหน่ากินน่ะ
เหนื่อยเลยเอาไปไหนกันหมดแล้วนี่
เอาแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่าเนี่ยมากินของว่างแล้วไม่หิวไม่ไหวแล้วหิว เร็วพี่เอกเร็ว เนี่ยมาอยู่ตรงบ้านสีชมพูเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะลูมลอยทำไมลูมลอยเปลี่ยนตัวอีกแล้ว
มาเร็วพี่เอกเร็วมากินพร้อมกันเถอะ
พี่เอกกินอิ่มแล้วอ่ะ
พี่เอกหิวอ่ะพี่ฝนหิวอ่ะพี่เอก เอาเพื่อนเพื่อนมีรถสีชมพู โอ้โห รถเพื่อนสีชมพูดูดิอย่างเท่เลยอ่ะดูดิน้ำชารถสีชมพูอ่ะพี่เอกดูดิพี่ฝนอยากได้มากอ่ะ
เออมันเป็นรถส่วนตัวของเขาเปล่า
เออน่าจะเป็นรถส่วนโอ้นี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วเย่เย่เย่เย
ตึ๊ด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 ่ตึ๊ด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 
ได้ไหมได้ไหม
ตึ๊ดตึ๊ด
โอเคพี่เอก
ไม่เอาพี่เอาสีแดงกว่าเท่กว่า
นี่โอเคเกมวันนี้แบบน่ารักมากๆเลยเนอะพี่เอกเนอะสนุกมากๆเลยแล้วแบบถ้ามาเล่นหลายๆคนเนี่ยเราสามารถจัดปาร์ตี้กันได้ด้วยใช่ไหม
เออ
เออสนุกดีนะเราสามารถมาเล่นละครใน Roblox map นี้ได้ด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลังเรามาเล่นละครกันดีไหม
จริงอ่ะ ว่าแต่ว่าทำไม พี่เอกเห็นป่วนอ่ะมีของด้วยอ่ะ
ปวดมีอะไรอ่ะ
ป่วนมีปืนอ่ะ
เออปวดเอาปืนจากไหนไม่รู้เหมือนกันน่าจะไปในแบงก์หรือเปล่าพี่เอก <laughs> เอาไปปล้นธนาคารมาเปล่าเออสนุกมากเลยนะวันนี้เป็นไงบ้างทุกคน
หรอ ก็สนุกดีนะครับ เอ๊ะตัวอะไรเนี่ย <laughs> เออโอเคเดี๋ยว ก็เราค่อยกลับมาเล่นเกมนี้กันอีกรอบแล้วกันนะน่าจะสนุก
เออจะมาในเวอร์ชั่นแสดงละครดีไหม
อะ
เออน่าจะดีนะ
สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะให้มีแบบนี้นะครับก็ commment ไว้ด้านล่างได้เนาะแล้วก็ใครที่พร้อมที่จะเข้ามาเล่นกับพี่เอกนะครับแล้วก็พี่ฝนด้วยนะก็เข้ามาได้ช่วงประมาณสามทุ่มนะครับเอ้ยทำไมพี่ฝนเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยอะ
พี่ฝนเปลี่ยนทรงผมได้อ่ะ
เอาเปลี่ยนทรงผมได้เหรอ
เออดูดิน่ารัก เปลี่ยนเสื้อผ้าได้
พี่เอกก็อยากเปลี่ยนนะ แต่ทรงผม
เปลี่ยนทรงผมได้โอ
ทรงผมมันแปลกๆอ่ะ
้
ตืด
ชอบชอบดูดิ
มีแต่ทรงผมผู้หญิงอ่ะโอ้โห
<laughs> น่ารักมากเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เปล่าเดี๋ยวขอดูเสื้อผ้าดิ มีเสื้อผ้าเปล่าอ่ะ
เปลี่ยนทรงผมแล้วมันแปลกๆอ่ะเนี่ย
นี่ไงโอ้ยน่ารักมาก โหน่ารักน่ารักเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนิดนึง นี่เปลี่ยนเป็นเสื้อตัวไหนดีตัวไหนดีสีชมพูมีไหมอ่ะขอดูเสื้อสีชมพูหน่อยได้ไหมเราอยากได้เสื้อสีชมพูอ่ะ
ใส่หมวกให้ด้วยเหรอ
น่ารักอ่ะแล้วเพื่อนมาตีเราทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อนิดนึงน่ารักมากอ่ะพี่เอก เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวนี้ละกันนี่น่ารักเปล่าเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อนเราขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนี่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  ดูดิ
เฮ้ย
โห น่ารักมากนี่เล่นได้ทั้งวันอะ
พี่เอกว่าพี่เอก reset reset กลับไปเป็นตัวเดิมดีกว่า
พี่เอกพี่ฝนเล่นได้ทั้งวันนะแบบเนี้ย ดูดิน่ารัก
โอ้ย มีคนมาเอาพี่เอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถคันนี้ดีกว่า พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ย
อยู่ไหนเหรอ อยู่นี่เหรอ
ไปไหนกันแล้วนี่
โอเคเดี๋ยวปิดคลิปก่อนดีกว่า ไว้มาเล่นกันใหม่นะพี่เอกเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
นี่รถแมคโดนัลล์อุ้ย
นี่คันนี้น่ารัก
เฮ้ยมีหน่วยสวาทด้วยอะ
อืม คันนี้น่ารัก
เออเฮ้ยทำไมเขามีอาวุธกันล่ะเราไม่มีอาวุธเนาะ
ชอบ น่ารักมาก บ๊ายบายจ้าทุกคน
บ๊ายบายครับโอ้โห error <laughs> ป่วนเป็น error